อ่าสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮากะสิพาทุกคนมาเลาะสวนอ่าสวรรค์มีไซเนาะเนาะนี่ก็เชิงสวนสวรรค์มีไซเนาะทุกคน สวรรค์มีไซเนาะนี่เฮาสิพาทุกคนนะมาเลาะเบิ่งเนาะซึ่งสวนสวรรค์มีไซนี่มีอ่ามีเทิงสวนสัตว์แล้วก็อ่าร้านอาหารเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นเฮาก็สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งอ่าสัตว์อยู่ในนี่ก่อนเนาะถือว่ามันเป็นสวนสัตว์เนาะทุกคนอ่าถ้าแม่นหลังจากทุกคนเข้ามาเนาะทางเข้า เขามามันจะอ่าสัตว์หรือว่าตัวกวางเนาะมันจะอยู่ข้างครัวเอ่อก่อนอื่นถ้าสิพาทุกคนนะมาเบิ่งกวางก่อนเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับข่อยเองเนาะอ่าสิพาเขามาเบิ่งนี่เนาะทุกคนเนาะกวางเนาะนี่มันก็จ้องหน้าข่อยว่าสั่นข่อยย่างเข้ามาก็แนมหน้าเลยยังลูกพี่ตัวใหญ่ทุกคนเลยซ้ำกว่าหน่อยผู้จักซ้ำงัวจักซ้ำขวดแล้วถ้ามันอยู่บ้านข่อยซ้ำขวดพู้นแหล้วเนี่ยตัวใหญ่ได้อทุกคนเด้บ่แม่นตัวน้อยได้คนนะลูกพี่โอ้ยเนี่ยมันข่อยคักหลายแห่งอย่างโอเคเนื่องจากเบิ่งกวางเลยทุกคนนะมาเบิ่งตัวนี้เนาะใช่เลยมีป้ายบ่บ่มีป้ายบอกซ้ำนี่แหละตัวอิหยังวะตัวหมิ่นบ่หรือตัวหยังวะอืมกินแห้งเว้ยทุกคนตัวหมิ่นหรือตัวหยังนี่มานี่มานี่มานี่ป้าขนมันหมักแหลมๆหนึ่งคนมันเฮ็ดจังไดวะขนแหลมๆนี่เนาะอืมกินแห้งเกินไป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 ป้อนอื่นบัดนี้หาเบิ่งแนวอื่นกินแห้งโพดโอ้ข้างในก็มีลูกนำเนาะทุกคนกินบ่ไหวบ่ไหวกินแห้งอ่าอยู่นี่เป็นโค้งอยู่เนาะบัดนี้อ่าทีนี้บุจังว่าไปสิพาไปเบิ่งอ่าทานี่เนาะทุกคนเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งทานี่อ่าเนาะทุกคนน่ะทางหลังกะทางไปเบิ่งอ่าสัตว์หลายๆหลายๆตัวเนาะโอเคอันคลิปนี้ก็สิบ่แปลกเนาะมาพร้อมกับหัวโหลนเนาะซั่นคลิปนี้มาพร้อมกับหัวโหลนเนาะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทานี่ทุกคนมาพร้อมกับหัวโหลนวะคลิปนี้พิเศษนิดนึงหัวโหลน ไปไปย่างมาก่อนสิเข้าเบิ่งทะนีเนาะทุกคนเนาะอ่าแวะเบิ่งนกยูงก่อนเนาะเนื่องจากเฮาอยากมาทางนี้มันก็สิอยู่ข้างขวามือเนาะทุกคนนี่ข้างขวามือข้างนี้เนาะมาเบิ่งบัดนี้ทุกคนนกยูงใส่เลยนกยูงอ๋อนี่ตัวนึงตัวนึงเบิ่งสิพามาเบิ่งนกยูงนี่บัดนี้นี่ละโอ้ยคือมาตีงเถอะวะนกยูงตุ๊กปุ๊นี่อยู่นี่ก็หลายตัวคือกันเว้ยเห็นบ่นี่นกยูงทุกคนอ่าในหูปมันอ่าสิบ่เห็นสัตว์ปานใดเนาะอยากให้ทุกคนมาเบิ่งเองหั้นแหละมันจังเห็นแบบดิจิตัลหรือว่าแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นั่นทุกคนเนาะมากรงนกยูงเนาะติเนาะต่อมากะอ่าสิพามาเบิ่งตัวอีหยังวะอันนี้วะข้อยก็บ่จักชื่อมันคือกันเนาะก็สิพามาเบิ่งนำกันแหละทุกคนมายังมามาทางนี้แหละนี่แหละข้อยก็แปลกอยู่มันนอนแบบไม้ลำเดียวเลยจุกกู้ลูกพี่ลูกพี่เอ้ยอ่ามันนอนแบบสบายสบายเลยว่ะนี่แหละจักตัวอีหยังป้ายก็บ่เห็นซ้ำนอนสบายอ้าวโอ้ยอาปากอีกว่ะตัวยังเนาะบ่จักชื่อมันซับโอเคต่อไปกะอืมสิพาทุกคนมาเบิ่งทะนีบัดนี้นี่แหละโอ้ยก่อนเบิ่งทะนีก็ถ่ายรูปก่อนหน่อยนึงแชบนี่ให้เรียบร้อยก็จะอ่านว่าสวนสัตว์เนาะสวนสัตว์หลักแปดโอเคนี่มาฮอดแล้วบัดนี้โอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็อ่าได้มาฮอดกรงมันเลยเนาะหรือว่าเฮือนเฮือนของลิงหรือว่าทะนีเนาะอ่ามีอยู่อ่าอิหยังวะมีทั้งลิงเผือกแล้วก็ทะนีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งไกลๆเนาะว่ามันจะเป็นจั่งใดโอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามาเบิ่งไกลๆบัดนี้เอ้ามีมีสัตว์ลุ่มสัตว์เทิงวะเขาเจ้าเขียนว่าห้ามเข้าให้สัตว์ว่าซั่นเบิ่งโหนโหนโหนตัวหนึ่งโหนอยู่เทิงพุ่นนี่แหละสองตัวอยู่ลุ่มมานี่ตัวลุ่มอาจจะเป็นลิงเผือกนะทุกคนเนาะนี่สีมีสีขาวเลยกะสีดำมุนเนาะทุกคนอ่าอยู่เทิงอ่าเป็นอ่าสัตว์ทะนีเนาะอยู่เทิงเนาะคืออยู่ไกลแท้เนาะอ่าตอนอยู่ทางลุ่มสีขาวก็เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ โอ้กินแห้งเว้ย กินซ้ำคนบ่ได้อาบน้ำจักเท่าใดมื้อเลย ไอ้ลูกพี่ อ้ายเนี่ยมาเสยเว้ย และท่านเพิ่นก็แค้นอยู่เทิงบ่ได้นะ เอ้ยอุ้ย อุ้ยมีไออีกวะ ไอดังเนาะ เบิ่ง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 เฮ้ยลูกพี่ เฮ้ย เฮ็ดจังน้อ คือท้าคือท้ายังน้อบัดนี้ ลงมานั่งอยู่ลุมเลย ไปใช้ลูกพี่ โอ้มาหากินกล้วยบ่ หืมกินกล้วยบ่ลูกพี่ มาหากินกล้วยเพิ่นกินแล้วๆตอนเช้าเนาะ อ่า โอเคเนาะทุกคนนี่ก็เฮาได้พามาเบิ่งท่านี่แล้วก็อ่าลิงเผือกเนาะต่อไปเฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง ป่าเนาะป่าถือว่าเป็นป่างามหลายเนาะ ที่ข้อยเห็นมาว่าซั่นเนาะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งเลยเนาะทุกคนเนาะโอเค โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ย่างมาฮอด อ่าบ่อนที่เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งป่าฮอดที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งป่ากันหลายเนาะทุกคนไป พุ่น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  ทั้งรุมเต็มเลย นี่ล่ะทุกคนป่า อ๋อเต็มบักงามๆทุกคนเอ้ย คุณนะ มีตัวสีงามสีแดงก็งามสีทองก็งาม งามเบิดคู่สี อ๋อตัวนี้บักใหญ่หนึ่งพุ่น ตัวทอบีแข้งนี่โอ้ทอขาพุ่นเด้อ พุ่นนะบ่ซูมเข้าใกล้ซูมเข้าใกล้นี่บายใหญ่ก็ใหญ่กระดอกกระเดียเนาะ พุ่นพุ่นตัวทองก็ใหญ่กัน พุ่นนะ โอ้ ปอ อยู่บ้านข่อยบ่ได้มีได้ซ้ำนี่ เพราะว่าออกมาทอแขนนี่เขากินไปแล้ว ว้างามทุกคนงาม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 โอ้ ตัวเด็กเป็นวิวถ่ายรูปได้เลยเนาะไอ้เนาะ เนาะ นี่ก็เพิ่นก็มีบอลให้นั่งเรียบร้อยนะทุกคนเนาะเนาะ ไป เดี๋ยวข่อยสิพาทุกคนนะไปเบิ่งบอลที่จะได้ถ่ายรูปนำก็มีเนาะ ซึ่งว่าข่อยมามื้อนั้นข่อยก็ถ่ายอยู่นี่เนาะ แล้วก็มุมตัวนี้ก็งามทุกคนงามเนาะ นี่ กล้องข่อยมันอยากสีเหลื่อมๆเนาะมันเลยบ่โฟกัสปานใดตัวนี้ก็จะเป็นม้าเนาะทุกคนเนาะม้ายืนขาเดียวเลยกะสองขาว่าซั่นแหละเออมื้อนั้นข้อยก็เฮ็ดเฮ็ดคลิปอยู่นี่เนาะทุกคนเฮ็ดคลิปพ่นน้ำว่าซั่นซะกะบางคนก็บ่ทันเห็นเนาะเพราะว่าข้อยบ่ทันเอาลงตัดคลิปยังบ่ทันแล้วว่าซั่นแหละเออถ่ายอยู่นี่ก็งามทุกคนนี่ถ้ามันมีแสงโฟกัสนิดนึงอ๋อสุดยอดเลยอ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวข่อยสิพาทุกคนไปเบิ่งสิงโตพ่นน้ำเนาะกะป๊อบจักโมงเลยประมาณแปดโมงเพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดเนาะเพิ่นยังบ่ทันเปิดน้ำว่าซั่นซะเดี๋ยวสิไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งเนาะสิงโตพ่นน้ำโอเคเนาะไปเบิ่งนำกันเลยโอเคเนาะทุกคนนะตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ก็ได้มาฮอดนี่เนาะอ่าสิงคโปร์ว่าซั่นบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็มันเป็นอ่ารูปปั้นสิงคโปร์เนาะซึ่งงามหลายทุกคนเนาะซึ่งวันนี้เราก็สิได้ไปต่างประเทศไปซะเออไปสิงคโปร์นี่เนาะทางหลังข่อยก็สำหรับบอนถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบอนนี้งามเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ข่อยสิพาทุกคนเข้ามาเบิ่งสิงคโปร์ใกล้ๆเนาะนี่ย่างมาย่างมาถือว่างามหลายเนาะทุกคนเนาะนี่ทางหลังข่อยสำหรับสิงคโปร์เนาะถ้าแม่นผู้ใดอยากเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาได้เลยเนาะทุกคนตามสบายเลยอ่าหลังจากข่อยพาทุกคนเลาะเรียบร้อยเนาะอ่าหลังจากเลาะเบิ่งสัตว์ก็เลาะแล้วเลาะบอนถ่ายรูปก็เลาะแล้วเดี๋ยวข่อยจะมาแนะนำสำหรับอ่าลูกค้าที่เข้ามาเนาะโซนอ่าสำหรับบอนที่นั่งกินอาหารเนาะทุกคนเนาะเนาะมองหอมๆเนาะสำหรับข้างนี้ก็เป็นโซนหนึ่งแล้วก็ทางหลังก็เป็นโซนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ทางหลังนี่ก็เป็นโซนหนึ่งเนาะสำหรับบอนนั่งกินอาหารอ่าสำหรับผู้ใดที่อยากเข้ามาเนาะก็คือในอาหารเพิ่นได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าสวนอาหารสวรรค์มีไส้เนาะทุกคนถ้าแม่นผู้ใดมาบ่ถือก็มาที่หลักแปดเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ามาที่หลักแปดเลยถ้าแม่นผู้ใดลงมาตั้งแต่ทางเซโนกะหานจะอยู่ข้างขวามือเนาะทุกคนเนาะถ้าแม่นผู้ใดลงมาแต่สวรรค์อ่าหรือว่าลงมาทางตลาดเนาะอ่าตลาดสามัคคีไซเฮามันจะอยู่ข้างซ้ายนะทุกคน เนาะไก่ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาแวะเบิ่งได้เนาะ ที่สวนสัตว์หรือว่าสวนอาหารของเราเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ขอขอบใจนะทุกคนที่เขามาเบิ่งเนาะอ่าอย่าลืมแวะเข้ามาเลยทุกคนเด้อ เดี๋ยว คลิปหน้าจะพาเลาะเบิ่งหลายกว่านี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันแดดหลาย ตอนนี้มันแดดแล้วก็แหมหัวโหลนนำทุกคน แหมหัวโหลนนำมาสั่นอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อ ถ้ากดติดตามทาง YouTube และก็ทางเฟซให้เด้อเนาะเพราะว่าข่อยจะพาทุกคนไปรอเบิ่งอีกหลายอย่างเนาะสำหรับคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็ โดนพอสมควรเลยเนาะ อ่าๆจังไดก็คือข่อยเว้านะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเฟซและทางทาง YouTube นี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปหน้าเนาะ โอเคบ่ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาแวะลินได้เนาะที่สวนอาหารสะหวันมีไชนะทุกคนเนาะ โอเคละไป บ๊ายบาย